สวัสดีครับ ในการทำเว็บนะครับหรือว่าเว็บแอปนะครับเราก็จะทำเป็นฟอร์มนะครับให้ User กรอกข้อมูลนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ Input แต่ละประเภทนะครับมันมีกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับ ปกติเราก็จะเห็น Input สำหรับกรอกข้อมูลที่เป็น Text ซะส่วนมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูประเภทอื่นๆบ้างนะครับ เวลาที่เราไปออกแบบฟอร์มนะครับ เราจะได้เข้าใจนะครับ โอเค ตัวแรกเลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์คำสั่งนะครับ สร้าง Input ขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์คำว่า Input นะครับ ตามด้วยนะครับเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ระบุประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ text นะครับ ก็คือ input text กด enter อย่างเงี้ยนะครับ input text ก็คือการพิมพ์ข้อความธรรมดา ก็จะเกิดช่อง input ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ข้อมูลลงไปได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น input ที่พบเห็นโดยทั่วไปเลยนะครับ input อันประเภทที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอสร้างเป็นอันใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ เวลาเราพิมพ์ input นะครับใน วี เอส Code เนี่ยนะครับ เราพิมพ์ input colon เนี่ยพิมพ์รอไว้เลย input colon เนี่ยพิมพ์รอไว้เลยนะครับ หลัง colon เนี่ยเราค่อยมาระบุว่านะครับ เราจะระบุเป็น input อะไรนะครับ อันที่สองเป็น number ครับเป็น number อย่างเงี้ยนะครับ number ก็เวลาเรากรอกนะครับ มันจะเป็นลักษณะของตัวเลขนะครับเพิ่มลดได้ กรณีที่เราต้องการให้ user เนี่ยนะครับกรอกข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ เราก็ระบุชนิดเป็น number แบบนี้ได้เลยนะครับ input ประเภทที่สามนะครับ ก็คือ input ประเภท email นะครับ email อ่าถ้าเป็น input แบบนี้นะครับ เวลาที่เรากรอกข้อมูลลงไปเนี่ยนะครับ มันจะเช็คชนิดนะครับ ถ้าเราพิมพ์รูปแบบไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ให้ผ่านนะครับ มันก็บอกว่าต้องพิมพ์ในลักษณะที่มีข้อมูลชื่ออีเมล มี at นะครับ มี dot com อะไรพวกนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ input แบบอีเมลจะคล้ายๆกันกับ text นะครับ แต่มันจะเช็คชนิดเวลาที่เราจะส่งนะครับ มันจะบอกว่าคุณพิมพ์รูปแบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ Input อีกประเภทหนึ่งนะครับ Input แบบ password นะครับ password ตัวนี้นะครับ แบบรหัสผ่านนะครับ Input แบบรหัสผ่านเนี่ยนะครับ เวลาที่พิมพ์เนี่ย ไม่ว่าเราจะพิมพ์อะไรลงไปก็ตาม เราจะไม่รู้เขาจะจะไม่มีใครรู้ว่าเราพิมพ์อะไรนะครับ แต่จะเห็นเป็นจุดๆๆแทนนะครับ แบบนี้เราเรียกว่า input แบบ password นะครับ input ต่อไปนะครับ input แบบวันที่นะครับ date เฉยๆเนี่ยนะครับ ลักษณะ input date จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่จะกรอกข้อมูลก็นะครับ คลิกเอาเลยก็ได้นะครับ ก็จะมี เหมือนปฏิทินขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเอาเลยนะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แบบวันที่นะครับ Input นะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือแบบ week นะครับแบบสัปดาห์นะครับแบบสัปดาห์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะวันที่จะเป็น M M D D Y Y แต่ week จะขึ้นคำว่า week นะครับเนี่ยเวลาเลือกนะครับก็จะโชว์เป็นสัปดาห์นั้นขึ้นมาแล้วจะเลือกเป็นวันไหนอะไรยังไงนะครับ Input ต่อไปนะครับประเภท reset นะครับประเภท reset อ่าประเภท reset ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆปุ่มนะครับคล้ายๆปุ่ม เราก็จะต้องระบุชื่อปุ่มลงไปว่าปุ่มนี้คือปุ่ม reset นะครับ reset ก็คือการล้างค่านะครับ ถ้าคลิกก็จะเป็นการ reset ค่านะครับนี่นี่คือลักษณะของ reset นะครับ จะคล้ายๆ button นะฮะ input อีกประเภทหนึ่งนะครับ input ประเภท range นะครับ R A N G E นะครับ range จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นช่วงนะฮะเราสามารถที่จะให้ user เนี่ยนะครับจับตัวนี้นะครับปรับ range ได้นะครับ อันนี้เขาเรียก input ประเภท range นะครับ หน้าตาจะได้แบบนี้นะครับ input นะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นแบบ date time local เขาเรียก date time local เป็นแบบนี้นะครับ date time local จะคล้ายๆกันกับ date เฉยๆนะครับ แต่มันมี local เพิ่มเข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ A M P M นะครับ G M T บวกเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ มีหลายประเภทมากนะครับ input แบบเวลาอย่างเดียวนะครับ ก็คือ time นะครับ time เนี่ยจะเป็นรูปนาฬิกาขึ้นมานะครับ อันนี้คือระบุเวลาอย่างเดียวนะฮะ input สำหรับเลือกเวลาอย่างเดียวเราเรียกว่า time นะครับ input อีกประเภทหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า input ประเภท ยู อาร์ แอล นะครับ ประเภท ยู อาร์ แอล ก็คือการใส่นะครับข้อมูลลงไปเป็นลักษณะ World Wide Web นะครับ เช่นนะฮะ เอช ที ที พี อย่างเงี้ยนะครับ S colon slash slash world wide web google com นะฮะ อันนี้จะต้องกรอกในลักษณะนี้นะครับ มันถึงจะผ่านได้นะครับ มันก็จะเช็คคล้ายๆกับกับอีเมลนะครับ ถ้าพิมพ์ format ไม่ถูกต้อง มันก็จะบอกว่านะครับข้อมูลรูปแบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ Input ประเภทต่อไปนะครับ ก็คือประเภท Search นะครับ ค้นหานะครับ Input Search นะครับ ก็จะนะครับคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้สำหรับการค้นหาข้อมูลนะครับ ตัว input search นะครับ ลองค้นหาคำนั้นนะครับ เวลาที่เราพิมพ์ค้นหานะครับ มันจะมีเครื่องหมายตัวนี้ขึ้นมานะครับเหมือนกับกากบาทนะครับ เนี่ยมันจะไม่เหมือน input text นะนะครับ text ถ้าพิมพ์ลงไปก็ธรรมดา นะครับ แต่ search เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเคลียร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ นะครับ คำอื่น ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เขาเรียก input แบบ search นะครับ แล้วก็นะครับ input แบบ color ก็มีนะครับ color แบบสีนะแบบสี ถ้าเราต้องการอยากให้ user นี่นะครับเลือกสี อยากได้สีอะไรจิ้มตัวนี้เข้ามาแล้วก็เลือกสีเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็น input แบบ color นะครับ input แบบ color input ต่อไปนะครับเป็น input ที่นะครับ submit นะครับ submit ก็จะเป็น input ปุ่ม นะครับเนี่ยแล้วก็ระบุ value ลงไปว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไร เช่นปุ่ม submit นะครับอันนี้เราก็จะเจอบ่อยเวลาที่เราทำฟอร์มนะครับ เป็นการส่งค่านะครับจากฟอร์มนะครับเพื่อไป ทำรายการไปบันทึกข้อมูลนั่นนี่นะครับเราก็จะใช้ input เป็นแบบ submit นะครับ แล้วก็ input ประเภทพวกตัวเลือกนะครับ อย่างเช่นนะครับพวก checkbox ลักษณะของ checkbox นะครับก็จะเป็นกล่องเห็นไหมครับเป็นกล่องติ๊กเอา นะครับนะถ้าเราเลือกสร้าง input ประเภท checkbox เนี่ยก็จะเป็นการติ๊กลงไปแบบนี้นะครับ เลือกไม่เลือก นะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ input ประเภท radio นะครับจะคล้ายๆกันกับ checkbox นะครับแต่ radio เนี่ยจะเป็นลักษณะวงกลม แล้วก็เลือกค่าใดค่าหนึ่งนะครับ แต่ checkbox เนี่ยเลือกได้นะครับทุกค่าเลยนะครับมีกี่ค่าก็ติ๊กติ๊กติ๊กได้หมด แต่ radio เนี่ยจะเลือกได้ค่าใดค่าหนึ่ง เช่นเพศหญิงชายอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ input แบบ radio นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเจอก็คือ input ประเภทไฟล์ นะครับประเภทไฟล์ ก็คือใช้ในการอัปโหลดไฟล์ นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า input type file นะครับมันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาให้เรา นะครับคลิกนะก็ไปอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาได้นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ input แต่ละประเภทนะครับที่เวลาที่เราจะสร้างเว็บนะครับหรือว่าเว็บแอปนะครับสร้างฟอร์มนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ Input แต่ละประเภทให้เหมาะสมแต่ละข้อมูลหรือว่าแต่ละเรื่องได้นะครับ ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่กำลังศึกษาเรื่องการทำฟอร์มเว็บแอปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ